สัมผัสบรรยากาศช่วงเทศกาลแห่งความสุขกับไท ITEM วันนี้ขอเสนอไอเดียแต่งบ้านสุด exclusive กับเทศกาลสิ้นปีที่จะทำให้บ้านของคุณดูอบอุ่นและน่าอยู่มากขึ้น ต้นสนสัญลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาสช่วยเติมเต็มบ้านของคุณให้ดูสดใส มีหลากหลายขนาดให้เลือก ทั้งต้นสนสดที่ส่งตรงมาจากแคนาดา ให้ความหอมสดชื่น และต้นสนเทียมที่สะดวกต่อการดูแล เพิ่มความพิเศษมากขึ้นกับต้นสนเกล็ดหิมะ ดีไซน์ออกแบบให้เข้ากับฤดูหนาวที่แสนจะอบอุ่น ตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงามน่ามองยิ่งขึ้น ด้วยชุดตกแต่งต้นสนดีไซน์ที่หลากหลาย มีให้เลือกถึง สาม รูปแบบ ช่วยสร้างสรรค์ต้นคริสต์มาสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะคุณได้อย่างดี และไอเทมสำคัญที่ขาดไม่ได้กับไฟประดับตกแต่งลวดลายหิมะ ที่จะทำให้บ้านของคุณดูสวยงาม เหมือนอยู่ในดินแดนแห่งความสุข ไม่ว่าจะเป็นไฟประดับตกแต่งสี warm white ให้ความรู้สึกอบอุ่น หรือไฟ อาร์ จี บี สีสันสดใสที่ช่วยให้สนุกกับปาร์ตี้มากขึ้น สร้างบรรยากาศกับเสียงเพลงไพเราะที่อบอุ่น และผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นกับกล่องดนตรีจากแบรนด์คัสซ่าโฮม สวยงามด้วยดีไซน์ตุ๊กตาหิมะสุด cute ที่เข้ากับวันคริสต์มาส มีให้เลือกสองสีทั้งสีเขียวและสีแดง และนอกจากนี้เรายังมีไอเทมเด็ดๆที่ช่วยเติมเต็มมุมต่างๆในบ้านของคุณให้ดูน่าสนใจ และน่าประทับใจมากยิ่งขึ้น กับเทศกาลช่วงสิ้นปีอีกมากมาย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับไอเดียการแต่งบ้านต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสที่เราได้นำเสนอ หวังว่าจะเป็นไอเดียดีๆ ไปตกแต่งบ้านให้สวยงาม และอบอุ่นในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้กันนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทวัสดุ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น บี โฮม ดอท คอม ในคลิปหน้า ไท ITEM จะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทยวัสดุนะคะ